สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP มาค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวคราวและผลงานใหม่ๆของสี่สาว BLACKPINK แบบรัวๆๆเลยค่ะ ก่อนอื่นแอดขอพูดถึงคุณแม่เบคบูมที่เรียกได้ว่าเป็นนักแต่งเพลงคู่บุญคนหนึ่งของสี่สาว BLACKPINK เลย วันนี้เธอได้มาอัพ ไอ จี เป็นภาพที่ถ่ายร่วมกับ BLACKPINK และลูกสาวที่แสนน่ารักของเธอ ดอลลี่ ซึ่งนี่เป็นภาพถ่ายแรกของแม่เบคกับสี่สาวในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ โดยแม่เบคเขียนแคปชั่นว่าในช่วงเกือบสิบปีที่ฉันรู้จักสาวๆ ฉันไม่เคยขอถ่ายรูปด้วยเลย นี่เป็นภาพแรกที่พวกเราถ่ายด้วยกัน มองภาพนี้แล้วมันทำให้ฉันตื้นตัน และหวนคิดไปในห้วงความทรงจำที่มีมากมายอย่างท่วมท้น เราทุกคนเริ่มต้นมาด้วยกันตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่น บางครั้งคุณอาจไม่ทันได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานั้น ว่ามันสำคัญแค่ไหน จนกว่าคุณจะมองย้อนกลับไปการแบ่งปันช่วงเวลานี้กับดอลลี่เป็นสิ่งที่พิเศษมาก ทั้งสี่สาวและแน่นอนรวมถึงดอลลี่ด้วย พวกเธอได้เปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล ตอนนั้นที่เจอกับ BLACKPINK พวกเธอยังไม่มีชื่อวงเลยด้วยซ้ำ และการมีดอลลี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันวางแผนไว้เลย แต่ดูเหมือนพรอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญและเหนือความคาดหมายไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ผู้หญิงสี่คนนี้ได้เลือกฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณและปลื้มใจจริงๆ ฉันจะจดจำและทนุถนอมช่วงเวลานี้กับภาพนี้ไว้ตราบนานเท่านาน ตอนอ่านครั้งแรกแอดนึกว่าเป็นจดหมายร่ำลาซะอีก พออ่านรอบสองก็ยังเหมือนลาอยู่ดีเพราะทุกตัวอักษรมันเต็มไปด้วยความรู้สึก ทำให้เรารับรู้ได้เลยว่าแม่เบครักสี่สาวของพวกเรามากแค่ไหน ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ว่าวันหนึ่งเพลงที่ตัวเองเป็นคนเขียนแต่งขึ้น จะประสบความสำเร็จแบบสูงสุดขนาดนี้ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ ที่รักและรังสรรค์เพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสี่สาวของพวกเรา อ่ะ ซึ้งมาพอละ ต่อไปเราจะมาอัปเดตผลงานของสาวๆกันต่อดีกว่า เริ่มจากใครก่อนดี คนนี้ละกัน รันมันทุกวงการ ออกงานทีไร ได้ซีนใหญ่ซีนโต เพราะไม่ค่อยได้ออกไง ไม่ค่อยมีงานใหม่เหมือนคนอื่นเขาไง ก็จะใครซะอีกล่ะคะ ถ้าไม่ใช่น้องลิซ่า ที่เมื่อวานนี้น้องได้เผยว่าจะมี collab กับ Crazy Horse Paris จนเป็นที่แตกแตนแตกตื่นฮือฮา และบัตรก็โซดเอาไปแล้วทั้งหมด ห้า โชว์ คิดเป็นยอดเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร หรือตีเป็นเงินไทยก็เกือบ ยี่สิบสอง ล้านบาทเองค่ะ เบาๆไม่เท่าไหร่ นี่ยังไม่ได้พูดถึงสื่อสำนักข่าวต่างๆเลยนะ ที่ลงบทความเขียนถึงน้องลิซ่ากันอย่างมากมาย ทั้งสื่อในฝรั่งเศสเองและสื่ออื่นๆทั่วโลก ลงข่าวกันแบบรัวๆๆและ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 ไม่ใช่แค่สื่อบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่สื่อหลักสื่อเศรษฐกิจมีมาหมดค่ะ ทั้งตื่นเต้นและชื่นชมน้องลิซ่ากันใหญ่ แต่มันก็จะมีติ่งเคป๊อปบางคนออกมาตั้งคำถามว่า ถามคำเดียว คาบาเร่โชว์มันดีต่อภาพลักษณ์ของน้องใช่ไหม ค่ะ ทางเราก็อยากจะตั้งคำถามคำเดียวเหมือนกันว่า เขาชอบของเขา เขาถนัดของเขา เขาอยากสร้างผลงานเพื่อตัวของเขา เราเป็นเดือดเป็นร้อนทำไมคะ พูด ศิลปินระดับโลกดังๆไป collab ไม่เห็นมีใครมานั่งตั้งคำถามเลย แต่พอเป็นลิซ่าเท่านั้นแหละ เป็นเดือดเป็นร้อน ทำมาเป็นตั้งคำถามเดียว ไม่ต้องถามค่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์ ไม่ต้องพูด ถ้าการไปเต้นศิลปะแบบนี้ทำให้ภาพลักษณ์มันเสียหาย แม่บียองเซ่ แม่คริสติน่า คงไม่ไปเต้นหรอกค่ะ ทุกวันนี้แม่แม่ก็ยังขึ้นแท่นเป็นตัวท็อปจุดสูงสุดของวงการเพลงโลกอยู่เลย และคาบาเร่โชว์ก็คือการแสดงรูปแบบหนึ่งที่มีความผสมผสานระหว่างศิลปะหลายแขนง ไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถทำได้ มันไม่ง่าย ดังนั้นการที่ลิซ่าได้ไปแสดงโชว์ที่นั่น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำ ลิซ่าจะได้แสดงความสามารถในอีกด้านหนึ่งของตัวเองออกมา อย่าด้อยค่าสิ่งไหนหากคุณยังไม่เข้าใจสิ่งนั้นดีพอ และขอแนะนำว่าลองหลุดออกจากกรอบมาบ้าง มองโลกให้กว้างขึ้นบ้าง ชีวิตจะได้มีสีสันกับเขาบ้างนะคะ และส่วนใครที่อยากจะ build feel เพลงที่ลิซ่าจะ perform ให้ไปหาดู เอ็ม วี But I'm a Good Girl ของ Christina Aguilera หรือการแสดง Crisis What Crisis ของ Crazy Horse Paris รับรองแซ่บซี้ดจี๊ดจ๊าดน้ำลายหกกำเดาพุ่งกันเลย อยากเห็นเลยว่าลิซ่าจะ present ศิลปะแขนงนี้ออกมาในรูปแบบไหน แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีได้เลยก็คือลิซ่าไม่ทำให้พวกเราผิดหวังแน่นอนค่ะ ส่วนอีกคนที่ประกาศงานใหม่ออกมาก็คือคุณ JENNIE คิมที่กำลังจะมีงานกับ Jacquemus โดยพี่ JENNIE ก็มาลง Coming Soon at Jacquemus เป็นภาพเชอรี่นับร้อยเกลื่อนกลาดบนผืนผ้าสีแดง น่าจะเป็นภาพจากการถ่ายงานแน่ๆเลยค่ะ เอาละสิ ความเธอเป๊ะฉันต้องเป๊ะยิ่งกว่า เพราะเมื่อวานนี้ทั้งลิซ่าและพี่ JENNIE มาลง Coming Soon ของงานเดี่ยวกันแบบสับเลิศเลอสมฐานะไม่ไหว นอกจากนี้พี่ JENNIE ก็ยังได้รับเลือกให้ติดหนึ่งใน ห้าสิบ Women in Power ผู้หญิงที่มีอิทธิพลทรงพลังประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี Magazine ที่งานนี้ผู้ถูกเลือกมีตั้งแต่ ซี อี โอ บริษัทมหาชนรายใหญ่ไปจนถึงคนดังผู้กำหนดวัฒนธรรมแฟชั่นเลยค่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ได้รวบรวมผลงานของ JENNIE ในรอบปีว่า JENNIE ได้สร้างชื่อเสียงด้านครีเอทีฟด้วยการออกแบบร่วมกับ ซี เค เป็นครั้งแรกของเธอ เปิดตัวแคมเปญสองแคมเปญกับ Chanel ในปีนี้ก็คือ Coco Crush และ Chanel ยี่สิบสอง อีกทั้ง JENNIE ยังปรากฏตัวใน Paris Fashion Week Met Gala และตามด้วยการเดินพรมแดงเมืองคานส์เพื่อเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง The Idol ทางช่อง เอช บี โอ ซึ่งถือเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของเธอ ทั้งหมดนี้บอกได้ว่าเธอคือผู้ทรงอิทธิพลของแบรนด์ที่ก้าวข้ามวงการเพลงไปแล้ว สำหรับ ROSE นั้นล่าสุดน้องได้คว้าแบรนด์ริโมวาแบรนด์กระเป๋าเดินทาง luxury หรูหรา แบรนด์ใหญ่ high-end ระดับโลกจากเยอรมัน มาครองเป็น brand ambassador อีกแบรนด์แล้วค่ะ โดยทางแบรนด์ริโมวาได้เปิดตัว ROSE ศิลปินจากวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังที่สุดในโลกพร้อมกับซูเปอร์สตาร์คนดังทั้งลูอิส แฮมิลตันแชมป์ เอฟ วัน คีเลียน เอ็มบัปเป้ นักฟุตบอลแชมป์โลก ด้วยวิดีโอแคมเปญ Never Still Chapter four Home isn't where we've been, it's where we are going นี่ ROSE กะจะเหมามันทุกแบรนด์เลยใช่ไหม ไม่แบ่งใครเลย งานเข้ารัวๆ ปังมากเวอร์ สำหรับพี่ JISOO นั้นทางแบรนด์ Dance ก็มี Exclusive Event Pop-up Store Dance ยี่สิบสาม Fall Winter Collection ที่ห้างฮุนไดณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ และท้ายนี้แอดขอฝากการโหวต เอ็ม ที วี กับเพื่อนๆนะคะ
Okay.
ห้ามเบื่อไม่ต้องเบื่อ เบื่อก็จะบิวเพราะพวกเรารู้ๆกันอยู่ว่าเราต้องทำเพื่อใคร และเราก็รู้ว่าสี่สาว BLACKPINK ของพวกเราเหมาะสมกับรางวัล Group of the Year มากที่สุด ซึ่งคนอื่นก็รู้เช่นกันค่ะ ต่อให้เขาไม่อยากจะยอมรับความจริง แต่ลึกๆเขาก็รู้ดี ดังนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำหน้าที่ของเหล่าบลิงตอนนี้ก็คือ จะต้องโหวตให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอารางวัลนี้มาให้สี่สาวของพวกเราให้ได้
Okay.
ไปค่ะ ไปเลย อย่ารอช้า ไปจิ้มลิงก์โหวต BLACKPINK ใน ไอ จี Story เอ็ม ที วี โหวตไปได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ก่อนที่จะหมดเขตเวลาคืนนี้สี่ทุ่ม ช่วยกันปั่นโหวตค่ะ สู้เขาสิหญิง และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดของสี่สาว BLACKPINK ที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เม้นมาคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายกินข้าวให้อร่อยนะคะ และมีความสุขกันมากๆด้วยไปลาบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย